สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาในการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะเป็นกำลังใจให้แอดนินด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมือนีนะคะกา คุณแม่นะคะเพิ่นกระฝันเนาะคะ่ะเดี๋ยวจังไดแอดมินจังสิไปถ่ายถ้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมและฟังนะคะอย่ยินว่าคุณแม่เพิ่นฝันเมื่อนี่พอเทื่ยงเพิ่นกลับมานะคะเพิ่นกำลังสัมผัสอยู่เดี๋ยวแอดสิไปอ่าไปฟังน้ำน้ำอันพอเทื่ยงกับพอบุญถ้ำนะคะแล้วก็สตางค์ชั้นแนวไอสตาชั้นแนวนะคะความฝันขอยอีกแล้วเนาะข่อยว่าข่อยว่าขอแบบต่ำฟังลูขึ้นเป็นอีหยังเ,ยงเป็นจะได้เจ้าว่ามันเป็นเหนื่อ ที่เป็นอีหยังแนวนี่มัที่เป็นตัวใดญเจ็ดต่างมดยักเลืยกสมุเจ้าดุเปอรนมาสามคนได้แบบนี้บอมันมาผู้เดียวที่ได้เก่าแม่หักคนตายเมื่ได้ดุมาหน้าหน้าคนตายปุ้นได้คนตายกระสุนเนี่ยค่อยมดจักมัดคนตายมดจักคนดซื้อเขาซุ้มยิงแล้วค่อยบุ่นป่าจะซื้อค่อยเห็นเขายืนอยู่ข้างหลังพ้นคนว่าเอาให้เขานั่มเนี่ยเขามานั่มค่อก็เลยจุกเลอเงินเทาก็บเตกมาเนาะล่ะวะเทาก็ก็ยืนให้พ่นแล้วก็ยืนให้เขาแล้วก็หนีไปหนีมันอ้าวมาอีกแล้วพ่นมีค่อยว่า ไอ้มาต้องความฝันเด้อแม่ว่าคอยคอยหาเขาคอเพ่นกินมือน่ะมาหรือว่ายาก้อยงวดก้นครับงวดก้นอย่ากินก้อยจ้าเราหมักแต่นั่นอ่ะงวดนี้มากมากขอเงินคุณยายงวดนี้ค่ะบ่อไหลเพิ่เอาลอยเดียวอ๋อจะว่าบ่อไหลบ่อบ่อไหลายพอนะทําบ่อแค่ลอยเดียวหมอมาขอแค่ลอยโจ๊กให้ลูกครับ มดเท่านั้นแล้วก็สุกกันไปเลยบพได้คุยยังย้ายอยู่บ่ได้บอกยังก็เลยบอกมันก็บอกเท่านั้นใช่ว่าเอาให้เขาเนี่ยสองคนมันอยู่เนอเอาคนก็เลยโจ๋หายใช่ว่าก็ไปน้ำกันแล้วสุดบนนะคนต่ายมดลูกเลยตื่นมากเลยบอกดเขยิ้เอ้าพ่อหน่อยว่ะตาตัวมไม่ต้องความฝันเข้าอีกแล้วเหรอมาขอเงินเขาเดี๋ยวด้วลนนี้เราก็ใส่หมวกกันดำแล้วเราเป็นคนเลียงควายนะเออดูกแล้วค่อยมาถือมีด ถือมีดมากคือเก่าบอกครับถือมีดมากคือเก่เาหดนี่ก็น่ากับเบรกไหมไม่มไมจะตัดมาเดจะจะเกา่าเคยไปตดัดเขื่อนน้องชายผู้นั้นเราเคยเห็นน้ำเน่านุ๊กมาทางฟ้ทาทั้งย้อมเดืยเอยเนาะเดือดหดก่อนมาก,กับนนะ้องชายเนาะหดนี้มากับหญิงสองคนเออกับน้องสาวน้องชายฮานก่อนน้องชายผู้นั้นก็ตายเราได้หดก่อนน,น่ะดุแม่ก็งึดพ่อตายอยู่มาแม่าโอ้แม่ก็เลยว่าให้โตมาแบบนี้ เด็กค <m í toys> like ือตไเ่ได้จ้ะหนูเราก่อนให้เขาถือหวยเด้อก็เลยถูกปิ๊งหมดก่อนแล้วดูแม่ก็าไม่ได้จริงจังเลยก็โดนได้พ่อแม่จังหวะหรอไอ้พ่อเาหน่อยมากอีกแล้วนี่ต๋าถูก็ขอเงินได้เฮ้ยคืออยู่เฉยแต่เรากเขากินก๋วยเนาะเออแต่เรสองมาเขาใหญยแม่เงินกขาข้าวกระเตกไว้แล้วเฮ้ยโอ้ยมันบุญยากว่าเค้ยผมเคยบอกน้ำเดียวนั่นนี่ประจํานะลูกก็ว่ดเท่านี้ลูกก็บุ่ยามหยุดไปอีก แต่คนตายนี่ก็นยาจะเป็นศูนย์เนาะคอบุญธรรมเนาะเรียกให้ให้ลูกตีลูกไม่ให้แม่ตีครับนั่นหมคุณยายตีตีเป็นตัวไหนคุณยายตีให้ถ้าถ้าถ้าใอยตีบ่ทราบครับสําหรับข่อยแต่ว่าข่อยชื่อชื่อข่อยว่าได้ว่าได้ว่าเอาหลายว่าเสียอาหนึ่งศูนย์ศูนย์จบกหนึ่งศูนย์ศูนย์ว่าเอาแนวอื่นเอาไปตรงอันใบลอยนี่แล้วข่อยชื่อชื่อตัวเด็กใบลอยนี่ก็ข่อยมันจ๊กให้มันคัดมันก็ว่าให้เขาน้ำเนื้อสองคนแล้วก็เหลือเอาให้คือเกาลัดเฮ้ยว่า ตัวก็ด้ยจุกๆเขากนี่น<ล>เา็นย่า่ย่ตีเป็นหนึ่ศยนย์ค่ะคอยตีเงินไปดอยเลยข่อยนะรับร<ม>ับค่อยมันเขาก็เป็นเขาเป็นคน,คนตานใจหมดเลยคนนายกับศูนย์เนี่ย,ยจ้าจาแม่กับวาจังสซนแล้วลูกจ๋าแม่สามคนกับวบแม่ม 3, เป็นสามบอครับว่ยเป็นสามสามนี่ก็คืออยู่ในลูกเองยังมาให้ลูกตีแม่ตีผัเผินถ้าก่อนแม่ไม่ได้ตีอย่างผัเผินได้แม่เลยแบ<ม>บไม ได้บอกน้ำพอหน่อยเพราะน้อยบอกแม่ปกตีหลายเด้อแม่ก็จะเอาซื้ออายุคนเท่านั้นแล้วบอกลูกอยู่คอายุคนตายยไปเลอยก็บอกคนเนี้ยซื้อน้ำเลยเด้อซื้อน้ำร้องมาเด้ออายุถ้าดอกบอกคนคนว่าเออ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 คอยเราเลยฝากเงินไปซื้อน้ำคนตัวอื่นสั่นก็จะได้เงินหลายบาทอยู่ลูกอีแม่นะอ่าคอยว่าคนนี้มาให้ส่งให้ลาบเด้ยคอยว่าก็ฝันเห็นครับเพฟ่พอลจับมาถามหาหลานขื้นคนบอว่าเมื่วดว่างเมหนอวานน้องคนว่า ท่ใครเขาถึงได้หลายที่ดอกคือเป็นเช็ดเป็นล้านคนละคนแ่า,ง,า,ง,าง,งวดก่อนก้อนอยลูกครับโอ้งวดก่อนนี่เมื่องวดที่ผ่านมานี่แล้วลูกจ๋าถามหาล้านเฉยพวกเขาไปใช้บู้มีเขามีตเฮาถ้าไคถึงเรื่องไม่พอตามถือ,อมมก่อนว่าแเขาเป่ากันไฟไฟไฟ,ไฟ,ไฟมันละมันฟันจากตัวมันสิงได้อันงวดก่อนเปี <ๆ S 2> ยกเขาเขาเป่าอยู่คนเดียวเขา พ่อก็เลยแม่นเนาะใหญ่เนาะเออคอยเลยว่าพ่อเรื่องหน่อยกับอายุเฮือนบาดเจ็ตื่นมากโดดจะคอยไปย้ำมากลดที่ว่โดดโจเฉลยเยอะมากก็ดีนะพ่อจำไว้กันมีบอร์โทรโจกันวันที่โทรหาโจยุตันุ่มมหาเราให่วยถุนฟังก็บพ่เป็นตาคนเสื้อหรือเปลยนจาคนเสือมันโหดแล้วแม่เราเล่ว่าเราความเก่ามาตั้งหมดก่อนคอยตมาหาเฮาได้จังไหนเฮ้ยตัวขึ้นใแล้วคือมาคุยเฮาขับเทะคอยว่าคนดุแม่บอกห้น้องชาย มันตื่นมามันสิมาทางปลาน้ำเดือบมันตั้งมาทั้งหลายล้านถุยเมื่อทั้งแล้วมันช่วงล้านซื้อกล้อยพ่นักตะก้อยพ่นนี่้่นวกมักกินลิฟมักกินลิบน้องข่อยจ้าหมดอนนี่้่นมาสิมาสามคนมีแต่คนคนตายไปบอกครับลูกคนตายหนึ่งคนแล้วก็มากับน้องสาวข่อยอ๋ออุ้มเด็กหน่อยมากครับคนน่ะข่อยรถยังอยากน้ำอยู่ข่อยผนักสี่หนึ่งหนึ่งสี่พ่อผมกำเขาเคยบอกข่อยเอ้า อุ้มเล็กน้อยมากหลบดทีมเสียข่อยน้องสาวข่อยเอาล่างออกเลยคือมีตะขี่แตนน่อีหน่อยล่างบ่ออกเนาะข่อยข่อยก็ไปล่างบัดล่างหลุดเอ้ยกูล่างก็บ่ออกแล้วพูดอะไรปะก็คอยไปยื่นขึ้นห้เขาเด็กน้อยแต่แต่ว่างวดนี่มีแต่คนตายแม่บอกคุณยายที่บ้านสามคนจ้ายจ่จจายจายมืดหรือเป็นผู้หญิงที่มากับเพื่อนี่ก็เป็นผู้หญิงแม่กับพุชักซื้อเขางมดืดแม่หูมืดแม่บุปผาคอยแล้วเน้ คอยว่าคอยไปพูหคอยเูาว่าไม่คือได้นุ่งสิ่งงามแท้คอยว่าคอยเป็นท่วงสุพคนสองคนน่นแหะเขาก็ะชื่อเขาผู้ตู่แต่น้องคอยเราผู้ตู่เคยได้นุ่งสิ่งงามแต่เลยไปท้วงสิ่งนี้สิ่งนั้นขานาโอ้คนดายมั้งแม่ว่า ตจะเป็นโปรเซียนติตีว่าเป็นตัวใดโ่รเซียนหายมือเจ้าเขาใผมตีผมสิตีเป็นสามศูนย์เพราะว่าคนตายคนเสียชีวิตมาสามคนสามเลยที่หนึ่งศูนย์รวยผมก็จบาดสามศูนย์เพราะว่าเพราะว่ามันแตกต่างกันังมวลก็ไม่กำลังมวลก็ตายคนเดียวก็มีอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าคนตายมาสองคนไม่ยิ่งเป็นไม่ยิ่งมาสองคนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นคืออ็จะหนุ่มก็ใจสองหนึ่งอาคิดเมื่อก่อนนะลูกหายมืลูกตีลูกเอ้ คิวบพราคิวเขาบพรเขาจะบอกให้แม่แม่นี่อยากชอบฝันฝันเธอใดอยากตับตับอย่านี้เความเสียใจของคนเน่าทันช่มหน้าสิว่าคนใดดอกแต่คุณยายเพิ่นก็เป็นความฝันของคุณแม่ค่ะค่ะค่ะแม่เพิ่งบอกเป็นท้อที่เป็ฝันก็คือฝันฝันชั่วหน่อยก็คือหน่อยขันเงาก็คือเงาแค่อยากมาแบ่งปันนะทันชุมก็มาถามคุณยายเพิ่งว่าคุณหมวดก้อนคุณยายกับฝันแล้วก็ค่ะ เห็นน่องไส้ครับเรากฏว่าอายุเจ็ดสิบปีกออกเจ็ดศูนย์ดีครับทุกผู้ชมแม่อีวันนี้พอเที่ยงก็เลยลองมาถาม<ฆ>คุณยายว่าฝันหรือยังคุณยายก็บอกว่าฝันแล้วครับฝันแล้วว่าน่องไส้มาหาอีกครั้งนึงมาหาอีกแต่ว่ามาครั้งนี้เอาผู้หญิงมานั่มบ้านนี้ไม่หญิงกับคนเสียชีวิตคือกันท<ม>ั้งสามเป็นว่า,าเสียชีวิตทั้ทงสามคนแม่โบบอกไปทุกทีมาขอเงินไก่ไปคนอร่อยนะคุณยายเเนนาะเอาแค่นั้น มาเห้ยมหายในลอยหนึ่งผลมเอาให้เขานั่มเนผลมาบิเป็นคนตายกับศูนมาสามคนก็เป็นสมหรือว่าไงสามูนไ่อีกสามลอยคนอร่อยก็บเป็นสามูนสามหน่งที่เาเบอกให้เอาไข่เขาพูละลอยก็ยืนเบิ้งน้ำกันยู่เอาให้เขานั่เนนั่กระนาอกไสามนกับสามลอยหมอกระไรสามเพนคนพอเอาไรคน่าเอาแค่น่เอาแค่ลอยเดียวคนมานว่าน้ข่อยขอแค่ลอยเดียวหมอเฮ็ดมือใช้ข่อยเนี่ยมนเคยเห็ดเคยโผล่น้ำกันได้ยั่งกันเลมาหมอเารถเท่ลุั้นนท่านี้เอา พอเที่ยงกาแฟฟังกันเสียเด้อครับท่านผู้ชมจะ่าส่วนตัวคุณยายกาแฟให้กับเป็นหนึ่งศูนย์ครับแต่พอเที่ยงว่าคนตายกับสามคนตายมาสักงสามคนก็เป็นศูนย์นอกกัเป็นสามคนแล้วเนี่ยสามลอยก็เป็นศูนย์สามศูนย์ประมาณนี้นะครับให้ลูกตีลูกเอ้แม่ชื่อๆน้ำลูกขันถ้ามันเขาไม่ยอมครับขอท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อแค่แค่เป็นแนวค่าทางครับผมเป็นแค่แนวทางเนาะพอคนทราบคนปฏิเป็นเป็นสาม สามังสี่บริษัทยังไหนอตัวไดตัวไดเพอเท่าโอ้พอพอเท่าศูนย์องหนึงตีเป็นสามลูกว่าวกงามไหมคุณยานี่ยตีเป็นหนึ่งศูยค่ะยาได้ว่าได้แค่นี้หนึแม่น่อแม่ว่าวง้มีแม่คือว่าเงินลอยคอยกระชิคอยตีป้งสั่นเลยข่อยมันจะออกลอยว่ข่อยึนได้ใจอยู่ว่าวน้ำพึ่นนั่นแหละว่าน้ำพึ่นพูดมาขอเงินจตังตียังบอกเจ็ตังตีตัวไหนเอาจายคุณยายฝันอันน่าจะเป็นส สามสีศนคือเืคมูะบจักก็แล้วแต่ไตีตีกับม่อเาะสามสี่ศนยอันเจตังตีสามค่ะบอกเร่ามีมีนีแ่ีบอกว่สามคนว่าเจตังว่าสามสี่ศูนย์่บเกักเงินนอกแบเกวเงินกันเป็นกีบแนมามสี่ศนย์สคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามใหคุณยายนะคะเป็นครอบฟันลาศูนย์ทีน่าค่ะก็รู้นะคะคุณยายกับพวกที่มีมีเส้นนะคะท่านผู้ชมตัวเลขโชคลาภคุณยายก็เคยถูกบ่อยแต่ว่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกับล่องพิจารณาเบิรงเด้อค่ะสุกๆมันหวานสกุลสกุลเนาะค่ะเนาะ